แห่ตามโซเชียลกระต๋ายพรรณิภาหลังข่าวฉาว ล่าสุดยอดพุ่งกระฉูด ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายิ่งตกเป็นกระแสข่าว ยิ่งส่งให้คนอยากรู้จักและติดตามเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งอินดี้อย่างกระต๋ายพรรณิภา เพราะหลังจากข่าวคราวความรักของเธอและสามีครูเพลงไพบูลย์เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศ เหตุจากอดีตภรรยาของครูไพบูลย์ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแส ซึ่งได้พูดถึงเรื่องราวความฉาวของอดีตสามีและตัวกระต่าย ในทำนองแอบซุ่มคบกัน ยิ่งส่งให้คนติดตามอยากรู้เรื่องราวของสาวกระต่ายมากขึ้นไปอีก เห็นได้จากยอดติดตาม Facebook ของเธอที่ตอนนี้นั้นพุ่งไปถึง 1,600,000 คน ขณะที่ใน Instagram ก็ไม่น้อยหน้า ก่อนหน้านี้มีอยู่เพียงไม่กี่แสน แต่หลังเป็นข่าวนั้นล่าสุด พุ่งขึ้นข้ามคืน สูงถึง 1,300,000 follower เป็นที่เรียบร้อย เทียบเท่าดารานักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงไปแล้ว งานนี้จะเรียกว่ายิ่งฉาวยิ่งดัง ก็คงไม่ผิดนัก นั่นเองล่ะค่ะ